เจริญสุขญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย จากวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารกรุงโคเปนเฮเกน ราชอาณาจักรเดนมาร์กก็มาพบปะกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนำเสนอในเรื่องอานิสงส์การเจริญภาวนา การอยู่ในโลกอันเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายนี้ บุคคลจะต้องได้รับการอบรมจิตพอสมควร จึงจะอยู่ได้อย่างสงบสุข พระผู้มีพระภาคทรงแนะวิธีอบรมจิตไว้อย่างไรบ้าง มีพุทธดำรัสตรัสไว้ในมหาลาหุโลวาทสูตร มัชฌิมปัณณาสมัชฌิมนิกายว่า ดูก่อนลาหุล เธอจงเจริญภาวนา คือการอบรมจิตเสมอด้วยแผ่นดินเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว จักไม่ครอบงำจิตได้ ดูก่อนลาหุล เปรียบเสมือนคนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างคูถบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำหนองบ้างเลือดบ้าง ลงที่แผ่นดิน แผ่นดินจะอึดอัดหรือละอาหรือเกียจด้วยของนั้นก็หาไม่ได้ฉันใด เธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยแผ่นดินนั้นก็ฉันนั้น ดูก่อนลาหุล เธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยน้ำเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยน้ำอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ เปรียบเหมือนคนทั้งหลายล้างของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างลงในน้ำ น้ำจะอึดอัดหรือละอาหรือเกียจด้วยของนั้นก็หาไม่ได้ ดูก่อนลาหุล เธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ เปรียบเหมือนไฟย่อมเผาของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้าง ไฟจะอึดอัดหรือละอาหรือเกียจด้วยของนั้นก็หาไม่ได้ ดูก่อนลาหุล เธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยลมเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยลมอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตของเธอได้ เปรียบเสมือนลมย่อมพัดของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้าง ลมจะอึดอัดหรือละอาหรือเกียจด้วยของนั้นก็หาไม่ได้ ดูก่อนลาหุล เธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยอากาศเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยอากาศอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ เปรียบเหมือนอากาศไม่ตั้งอยู่ในที่ไหนๆ ดูก่อนลาหุล เธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่จักละความพยาบาทความคิดจองล้างได้ เธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญกรุณาภาวนาอยู่จักละวิหิงสาความเบียดเบียนกันได้ เธอจงเจริญมุทิตาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่จักละอารติความอิจฉาตาร้อนได้ เธอจงเจริญอุเบกขาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญอุเบกขาภาวนาอยู่จักละปฏิฆะคือความขุ่นเคืองได้ เธอจงเจริญอสุภกรรมฐานเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญอสุภกรรมฐานอยู่จักละราคะความกำหนัดยินดีได้ เธอจงเจริญอนิจจสัญญาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญ อนิจจสัญญาภาวนาอยู่ จักละอัสมิมานะความถือตัวว่าเป็นเราได้ เราจะเห็นได้ว่าการอานิสงส์ในการเจริญจิตหรือว่าอบรมจิตเพื่อที่จะให้อยู่ในโลกนี้ได้อย่างสุขสมบูรณ์นั้น พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ เปรียบเสมือนกับแผ่นดินหนึ่ง น้ำหนึ่ง ไฟหนึ่ง อากาศหนึ่ง และ ให้เราเจริญพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา ความไม่ ถือตัวว่าเป็นเราเป็นเขา เราจะ อบรมจิตของเราให้อยู่ในโลกนี้อย่างอยู่เย็นเป็นสุขได้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้รับฟังรายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลตลอดไปเทอญ